เล็กนะ
ไม่เอาอุ้ย
นายเอกให้นายเอกก่อน
เอาเลยเอา
ตัวไหนตัวใหญ่วะ
เตะกันไปเลย โดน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 
เฮ้ยโดนด้วยไง
โอ้ระดับไหนเฟรม มาถึงปุ๊บได้ยิงเลย
โอ้จะหมานเกินแล้วนายเอก
ไซส์สิบกิโลครับโอ้ยเข้าไปใต้สะพานจะขาดไหมเนี่ย
ไม่ขาดไม่ขาด
ตัวใหญ่ด้วยเอ้ย เฮ้ยเกี่ยวหลังมาหน่อยเดียวเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวสวยด้วยนะ โอ้มาถึงเอาเลย
หนึ่งแต้มครับนั่นเองชี้เป้ามา กระสูบยักษ์ <laughs> คนพอกำกาเจอกันอีกแล้วนะครับ ส่วนนู่นน้องเฟรมส่วนน้าชื่ออะไรครับ <laughs> ยินดีได้รู้จักครับ <laughs> ใส่ล่าด้วยกันเก็บก่อนหนึ่งแต้มนะฮะ เป็นฝูงเลยเป็นฝูงเลยนั่นเองเอาสักตัวหนึ่ง
หนึ่งสองโอ้ย
แล้วไงนะลั่นยังไงอ่ะปืนลั่นเหรอ
อะไรอะอะไรอะ
ปืนลั่นเหรอ โอ้โหโอ้โหแล้วมาเป็นฝูงเลย
ยังไม่ทัน เยอะจัดเลย
มีหัวใหญ่
ลั่นเหรอนั่นเองหรือยังไงครับ
มีตัวเริ่มขึ้นเลย
กำลังยกแล้วมือมือเป็นเป็น
มือไปโดนพอดี
เออ
ไปเลยนะฮะโอ้โหฝูงเมื่อกี้น่าจะ หกเจ็ดตัว
เนี่ยเสียโอกาสก็ต้องตื่นเต้นเลยแบบ
ขวามือกลาย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
แต่เดี๋ยวมันก็ไม่โดนนะดิก็ยกยกแบบนิ้วมันไปเนี่ยตอนแรกเหมือนวันนั้นเหมือนกันพอเจอปลาปุ๊บนิ้วไปโดนเนี่ยลั่นอยู่กับ
ลั่นเลยเออ
ไกลนิ่มเลย
เขาเรียกสะพานอะไรหนึ่งเนี่ย
ไหนเนี่ย
หน้ากระดาน
สะพานท่ากระดานนะครับ
ต้องที่ตกใหญ่
จะมีไหมล่ะ
เฮ้ยมันมีนะ เดี๋ยวไม่ต้องนะ มีหนึ่งตกใหญ่มีไฟพวกนี้มันหัวเบา
ตัวเครื่องเลยนี่เห็นไหมนี่รถไม่ได้ได้มันลึกนะ
เอาแน่
มันดึงแล้วมันดึงแล้ว นี่นี่ไม่หายไม่หายตัวตัวนั้นใหญ่ โอเค ไอเอกเล่นเลยน่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวหลังนะ ตัวหลังนะตัวหลัง
เล็กไงนะ
ไม่จิก
ตัวเท่านั้นเอก
อยากได้สิบโลอ่ะ
ที่มันลงแล้วจะยิงแล้วทีนี้
โดนด้วย ไงแม่นไหม
แม่ของแท้จริงเนี่ยเนี่ย แม่
สองนัดสองตัวเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวตัวใหญ่ข้ามหลัง
ไม่ได้คุยนะแต่เรื่องจริง
เป็นไงเอาแล้ว เอาแล้วสองนัดสองแต้มแล้วครับ พันอีก
เออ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 อย่าสิพี่พันกันสิ
โอ้โหตัวเท่ากัน
โดนหางเล็งหัวนะเนี่ย แต้มที่สองครับเล็งหัวโดนหางครับยังไงก็โดนเนาะ
เออไม่กลัวนะยังไม่ได้ยิงเลย กูเพิ่งรับปลาไปนะเดี๋ยวจะตลาดเดี๋ยวให้ลงขี่รถไปหาเขาก่อนนะ
เอ๊ะ ไอ้ ไอ้ขวัญซื้อโลเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบเหรอ
โอ้โห ร้อยโล มึงบอกให้มึงระบาใครเร็วเนี่ยพวกกูกูไม่ไม่
ยัง
บานเลยว่ะเหี้ย
เฮ้ย
ปลาตัวเล็กไอ้สัตว์
โดนตัวนี้โดนตัวนี้โดน
ร้อยโดน
ตัวนี้โดน
เล็กเหี้ยไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
วิ่งแล้ว
อะไรตัวเล็กนิดเดียว
วิ่งแล้ว
ไม่เห็นปลาตัวใหญ่แล้วนะ
วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว
แหมวิ่งดี
หน้ากระดานกระสุนมันล่องแล้วเนี่ย
โอ้เขาตลาดมาเป็นนี่นี่มาพี่พี่เห็นไหมพี่เอาเลยนะพี่เลือกเลย
โอ
พี่เลือกเลยตรงนี้เห็นไหม
้ยบานเลย
ปลาเป็นฝูงกันเนี่ยสิบสิบตัวเลยเนี่ยไม้ก็เนี่ย
พี่เลือกเลย
เห็นไหมนั่นน่ะปลาขาวขาวอ่ะ
มัน
อ่ากูว่าไม่ไม่ผ่านเดี๋ยวพี่มาดิ
นะเอก เห็นไหม นี่นี่นี่
นายเอก
เป็นฝูงกันเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ตรงปลา
นายเอกเห็นไหมวิ่งกับพี่เขาเลยแป๊บนึง
นั่นแหละนั่นแหละยิงยิง ตัว
โดนโดนตัวนี้โดน
โดน ไม่โดน
โดนทำไมจะไม่โดนล่ะ
โดนไหม
โดนไม่โดนมั้งอ้าวไม่โดน <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เราเป็นเหมือน โอ้แย่แปดริ้วก่อน รักจัน
เนี่ยนะเฟรมเล็กมึงอ่ะ
ผมยิงไม่โดนแต่น้องเขาโดนนะดูดิ
เออตอแมวไอ้สัส
เฮ้ยใหญ่นั่นน่ะ เฮ้ย
เนี่ยได้ขายนี่เลยจบ
แต่เรายิงไม่โดน
กูบอกแล้วเนี่ยได้สมเลยตรงนี้ นี่ น้ำลงเยอะ
มันมาถึงนี่มันจมอ่ะ
เราก็ทายอะไร
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมาถึงนี่มันจม
นี่นี่นี่นายเอกนายเอกออกมาแล้ว
เออ
ออกมาแล้ว
นั่นหนึ่งเอาตัวไหนน้ำหนึ่งสาม
ผมเอาตัวหน้าแล้วนะ
หนึ่งสอง ผมผมโดน
เฮ้ย
ผมผมโดนเฮ้ย
ผมก็โดน
หลุดไปแล้วมั้งหรือไม่หลุดวะ
ผมก็โดน
เออผมหลุด
ผมก็โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ของผมหลุด
อุ้ยอุ้ยอย่าวิ่งเหมือนใหญ่ดิวิ่งเหมือนใหญ่ดิ
ของเราหลุดครับโดนแต่หลุดแต่ของนั่นหนึ่งไม่น่าหลุดครับ
ไม่น่าหลุด
สาวๆเลยนั่นหนึ่ง
ลองบ้าเลย
สาวเลยสาวเลยสาวเลย น่าจะหมิ่นจัดของผมครับ ตัวใหญ่อยู่แน่นอนนั่นหนึ่งนั่น
อุ้ยฝูงเป็นสิบกว่าตัว
ระวังมันจะเข้าสะพานเด้อ
อุ้ย
โอ้ยใหญ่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 อยู่ คนไรแม่นด้วยหรอด้วย <laughs>
พี่พี่บอกนายเอกให้ยิงตัวใหญ่ก็ฝูงไปเมื่อกี้แล้วฝูงที่ไปเมื่อกี้เนี่ย
ของเราหลุดจ้าของนั่นเองได้จ้า หนู เป็นโล
โอ้โหโลกว่าอีกแล้วตัวนี้โลกว่าอีกแล้ว
อ๋อใหญ่จริงนะ
ใหญ่ด้วย
เดี๋ยว
นี่นายเอก
เขาเป็นที่อะไรก่อน
โอ้โหดูดิ
โอ้โห
เบลอเลย แน่นอน
มาแล้วมา
แหมข้ามฟากมาเลยเฮ้ย ติดอะไรวะน่ะ โอ้ยติดอะไรวะน่ะ อ๋อไม่ติดแล้วหลุดแล้วมาเลย มาเลย เล็กใหญ่มาดูกัน โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
อุ้ย
เฮ้ยกระพง
ใช่กระพงเหรอ
กระพง
กระพงอะไรล่ะกระสูบ
<laughs> อะไร
โอ้ โอ้ยโอ้ย
ยังไง เบลเลอร์เลย
โอ้ย
แหม
โอ้ย
นั้นน้าจะบอกกระพงเป๊กมันจะได้หันรถเลย <laughs> สวยงามครับ
โอ้
โดนไหมเหรอ
โดนโดน
เห็นแบบนี้อยู่โดนโดนโดน น้องเขายิงไปแล้วครับ เราด้วยแม่นด้วยแน่นอนจริงๆเลย เฮ้ย ใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ เขาไม่ว่าเราใช่ไหมเรายิงหน้ายอเขาอย่างเงี้ย ต่างคนต่างคนต่างหากินนะเนาะ เพราะว่า เขาก็ได้ทั้งวันทั้งคืนแล้วเราแค่ช่วงเวลาแป๊บๆเขาคงไม่ว่า
พี่เฟรมไม่ทะลุด้วย
อืม โอ้ย
โอ้ย
โหบวกทั้งนั้นเลย แน่นอนเลย โอ้ยยางจะขาดแล้วเนี่ยดูดิ โอ้ยยางจะขาดแล้วนะ นี่ครับเชือกจะขาดแล้ว
ยางจะขาดเหรอครับ
ครับยางจะขาดแล้ว
ร้าน เข้าไปใน ลาซาด้า นะกดหาร้านร้านเอกคนบนดอยครับเขาจะขายแว่นตาเขาจะขายยาง
อ๋อครับ <laughs> มีใช่ไหมครับ
มีกดเข้าไปซื้อเลย
<laughs> โอเคครับ
นักเคยดูใช่ไหม
ผมว่าลิงก์อยู่ซ้ายมือนะ <laughs> กดได้เลยนะครับ ถึงบ้านนั่นเองแล้วนะครับในบ้านนั่นเอง นั่นเอง
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราฝากท้องบ้านนั่นเองอีกหนึ่งวันนะครับ เมนูวันนี้เป็นปลากระสูบเนาะ
วันนี้ทำเมนูอะไรเอ่ย
วันนี้ทำอะไรนั่นเอง
ลาบปลา
ลาบปลากระสูบเราได้ปลากระสูบมาเราก็ต้องกินปลากระสูบเนาะ
ใช่
ได้ปลากระสูบมาเรากินปลาทูน่าไม่ได้
เราจะไปกินปลาขาว เราไปกินเนื้อปลาขาวก็ไม่ได้เรายิงไม่ได้
ลาบปลากระสูบครับเดี๋ยวรอนั่นเองเขาจัดการ
น้ำปลาหน้าอีกเหรอ
น้ำบูดครับน้ำบูด นี่มนครับ
อืมแก้ข่าวใช่ไหม ชื่นใจ
ได้น้ำบูดไปครึ่งแก้วสับทีเลยครับ ก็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 
เฮ้ยอีกแก้วนึงยิ่งถี่กว่านี้เลย
เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าอร่อยไหมนะลาบปลากระสูบ
ลาบ สูตรชาวบ้าน ขานะ อันนี้ผมอันนี้เป็นสูตรพิเศษคือเปลือกมะนาว
มี ข่ามีเปลือกมะนาวด้วยนะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวผงชูรส ฉันลดหรือน้ำตาลดูก่อนนะ
ชูรสนะ
ตอนชูรสครับ
ชูรสครับ
ตึ๊บตึ๊บข้าวคั่ว
อ่านี่แหละสูตรลาบ สูตรลาบขาดข้าวคั่วไม่ได้นะครับ สุดจริง
ตึ๊บตึ๊บอะไรอีก
กึบหนึ่งก่อนอีกกึบหนึ่ง
ตึ๊บนึงถึงจะนึกออก
อ๋อครับมันถึงจะนึกออก เอาเอา เห็นไหมนึกออกแล้วเห็นไหม
นึกออกแล้ว
น้ำปลา
ปลาร้า
น้ำปลาก่อน
ปลาร้าในเบิร์ดเรายังไงปลาร้าในเนี้ย
ยุดอะไรอีก
เย็บครบแล้ว
กินแล้ว
กินเขี่ยทิ้งไป ง่ายๆอืม
เห็นไหม
ลาบปลากระสูบครับเป็นไง
โอ้โหนี่ครึ่งซี่ครับนายเอกดูดิ ผมบอกแล้วว่าดู
แซ่บแน่นอน
แค่ครึ่ง
เยอะมากเลยนะ โรยหน้าด้วย ของทอดครับ
พริกแห้งยังไม่ได้ทอดเลยนะ
ไม่เป็นไรครับเผ็ดละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทีเด็ด ทีเด็ดอยู่นี่
อืม
ผมบอก
ผมเอง ผมใหม่เหรอ
ผมใหม่
เป็นไงล่ะครับ ลาบปลากระสูบฝีมือนั่นเอง
นี่นี่ต้องหันทางนี้
คนพอกำกา อ่าเดี๋ยวเราไปชิมด้วยกันนะครับ แซ่บแน่นอน นี่อีกหนึ่งเมนูฮะปลากระสูบทอด ฝีมือคุณแม่ของน้าหนึ่งทำให้ทาน แซ่บแน่นอนเด้อ
ลองลองลอง เออ หมดละ
เรียบร้อยครับฝีมือคุณแม่ครับปลา กระสูบทอดกระเทียม
มา ทอดใบมะกรูดนี่ใครจะทอด
แซ่บๆมาเด้อ มากินข้าวน้ำกัน ต้องอันนี้ก่อนนะครับมันถึงจะเจริญอาหารเนาะ หกนิดหน่อย กำลังแซ่บเลย
บาบูน
ผม จะชิมลาบก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นไง
นะครับ
อืม
ลาบปลากระสูบ ฝีมือนั่นเอง เหมาะ
เปรี้ยวไปไหม
อร่อยผมว่า อืมคือเราของกรอบของทอดอร่อยนะ อืม ลงตัวครับแซ่บหลาย จริงๆ ยูทูบเบอร์ครับ จะทำอะไรแต่ที่ต้องถ่ายคลิป เป็นเรื่องปกติเนาะ ปลาทอดของคุณแม่ทั้งอย่างครับ อืมปลาทอดก็อร่อยหมักกระเทียมพริกไทยครับทอดอร่อยครับ
ตัวเล็กที่นายเอกยิงมาเลย
ใช่ไหมครับอ๋อดังๆดังๆหน่อย
สองตัวแรกไง อะตัวเล็กสองตัวแรกที่นายเอกยิงมาที่บอกแม่นๆสองตัวแรกอะไร
ตัวเล็กจะแม่นอย่างเลยแต่ตัวใหญ่นะ ข้ามตลอด อร่อย signature ได้เลยนะ แซ่บจริงอร่อยจริง แม่กินข้าวครับผมกินข้าวด้วยกัน
เอากินเลยเดี๋ยวแม่กำลัง ต้มปรุงต้ม
นะครับ แกกำลังจะทำกับข้าวให้อีกอย่างหนึ่งครับคุณแม่นั่นเองเออ
ต้ม
นั่นเองรู้จักกับคุณแม่มานานยังครับ
จำไม่ได้
เสีย กินต่อครับว่าเดี๋ยวออกบ้านนี้ไม่ได้
พัทรพลทำเนี่ย แซ่บ หลายเด้อ
อร่อยไหม เป็นไง ทุกคนบอกว่าอร่อยหมดนะ แซ่บจริงๆครับอยากให้มาลอง อร่อยจริงๆ
คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ ข้างบ้านไหม
จะอร่อย อ๋อผักข้างบ้าน
ใช่
ไม่ใช่ของบ้านเราข้างบ้านทางนู้น
ไม่ใช่ของบ้านเราของข้างบ้านอย่างเดียว
โอเคครับ ผมจะโดนข้อหาอะไรบ้างเนี่ยจะได้ทำใจไว้ก่อน
ข้างบ้าน ร่วมกันลักทรัพย์
ทุกอย่าง แซ่บจริงเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเอกคุณบอดอยครับสวัสดีครับ แซ่บหลายๆฝากท้องมันนั่นเองครับ
อืม
ไม่ได้เราต้องตักมั่งเขาตักเราก็ต้องตักมั่ง
ลืมโชว์ปลาด้วยนะเนี่ยต้มปลาเนี่ย น่ากินมาก
อืมมาอีกอย่างนะครับ
หนูปลาไว้ เอา จอนเอว
ต้มปลากระสูบมาแล้ว